สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมหนูวังเวงครับแล้วก็ช่อง Jaiyen family นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงประวัติของหวยว่าหวยเนี่ยมันเริ่มซื้อเริ่มมีเริ่มขายกันตั้งแต่ยุคสมัยไหนพศไหนก่อนที่เพื่อนๆจะไปฟังว่าประวัติความเป็นมาของหวยหรือลอตเตอรี่เนี่ยเริ่มมีตั้งแต่รัชกาลไหนนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Jaiyen family ของหนูวังเวงไว้ด้วยเมื่อกดแล้วครับเราไปดูประวัติของหวยหรือลอตเตอรี่กันนะครับเอาละครับเพื่อนๆเรามาทราบประวัติของหวยกันหวยเนี่ยเริ่มมีขึ้นตั้งแต่ประมาณพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าสมัยรัชกาลที่สามครับเพื่อนๆซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงของการแบบขาดแคลนข้าวยากหมากก็แพงแพงคนเลยไม่ยอมนำเงินมาใช้สมัยก่อนยังไม่มีธนาคารครับคนก็นำเงินไปฝังดินครับ ต่อมาได้เกิดการแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยการตั้งหวยขึ้นมา จึงโปรดเกล้าให้พระยาศรีชัยบาลซึ่งภายหลังได้เลื่อนยศเป็นพระยาศรีชัยบาลตั้งโรงหวยขึ้นมาตั้งแต่บัดนั้นครับเพื่อนๆหวยในระยะแรกจะเล่นกันอยู่ในกลุ่มของคนจีนชาวจีนเรียกว่าหวยหวยซึ่งแปลว่าเป็นชุมนุมดอกไม้เพราะเริ่มแรกเขียนตัวหวยเป็นรูปดอกไม้ ต่อมาจึงเปลี่ยนเป็นชื่อคนจีนโดยทำเป็นแผ่นไม้เล็กๆเล็กๆวางเรียงกันไว้สามสิบสี่ป้ายแล้วเขียนชื่อของผู้คนที่มีชื่อเสียงในสมัยโบราณเอาไว้บนป้ายครับเพื่อนๆใครแทงว่าจะออกเป็นชื่อใครถ้าคนไหนทายถูก เจ้ามือจะจ่ายให้สามสิบต่อหนึ่งต่อมาเมื่อการพนันระบาดสู่สังคมไทยพอเริ่มต้นนี่เฉพาะชาวจีนเล่นกันก่อนครับพอเริ่มต้นระบาดมาสู่สังคมคนไทยแล้วจึงได้เริ่มมีการออกหวยที่เป็นอักษรไทยจึงมีชื่อเรียกว่าหวยกอขอ โดยโรงหวยเป็นของรัฐที่มีเอกชนเป็นผู้ได้รับสัมปทานในการดำเนินงานทั้งนี้ในอากรหวยได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นขุนบาลโดยรายได้จากอากรหวยมีจำนวนมากและได้กลายเป็นรายได้ที่สำคัญของรัฐ ความต้องการเล่นหวยมีมากกว่าที่รัฐจะจัดให้เล่นได้จึงได้เกิดขุนบาลเถื่อนขึ้นทั่วประเทศ ในรัชสมัยของรัชกาลที่ห้าทรงมีพระราชดำริจะยกเลิกการเล่นพนันแต่เนื่องจากอากรหวยเป็นรายได้ที่สำคัญจึงได้ทรงยกเลิกอากรบ่อนเบี้ยก่อนและค่อยมีการยกเลิกอากรหวยในสมัยรัชกาลที่หกในรัชสมัยของรัชกาลที่ห้า ได้มีการออกลอตเตอรี่ขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อหารายได้บำรุงการกุศล และได้ออกลอตเตอรี่ในวาระพิเศษอีกหลายครั้งโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อบำรุงสาธารณกุศลเห็นไหมครับสมัยก่อนลอตเตอรี่ไม่ได้ออกทุกวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหกนะครับออกเป็นวาระสำคัญสำคัญเท่านั้นจนกระทั่งรัฐบาลภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองในพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้ให้มีการออกลอตเตอรี่เป็นประจำและในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ได้มีการจัดตั้งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลให้มีการออกลอตเตอรี่เป็นประจำการเล่นหวยจึงได้เปลี่ยนมาใช้เลขท้ายของลอตเตอรี่เป็นการออกหวยแทนหวยกขอแบบเดิมครับ สรุปแล้วนี่นะครับหวย เริ่มเล่นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามนะครับนี่โดยคนชาติจีนเริ่มเล่นกันก่อนก็โดยใช้เหมือนกับแทงหวยแบบรูปดอกไม้ว่ารูปอะไรออกแล้วก็พัฒนาเปลี่ยนมาเป็นเป็นท้ายป้ายป้ายก็มีชื่อคนนะครับแล้วก็มาใช้ตัวอักษรไทยสามสิบหกตัวเรียกว่าหวยกอขอจนถึงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ลอตเตอรี่หรือหวยจึงมีการออกแบบประจำประจำทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของทุกๆเดือนเป็นหวยแบบปัจจุบันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นประวัติของหวยหรือลอตเตอรี่ที่เริ่มมีจนถึงทุกวันนี้ของประเทศไทยนะครับนะครับเพื่อนๆก็คงทราบประวัติของหวยหรือลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันที่หนึ่งทุกวันที่สิบหกใช่ไหมครับเพื่อนๆคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเพื่อนๆ